อะ ค่าจ้างที่เธอพาฉันไปบ้านผู้หญิงคนนั้น
ขอบคุณค่ะ แต่คุณก็ใจดีเกิน เจอตัวมันทำไมไม่ตบสั่งสอนมันสักฉากสองฉากล่ะคะ นังนั่นอ่ะมันสมควรโดนซะให้เข็ด ถ้าเป็นแก้วนะคะ มันโดนกระทืบแน่
มีแต่คนโง่เท่านั้นละจ้ะ ที่ชอบใช้กำลัง ฉันชอบใช้สมอง ไม่ได้ชอบใช้ความรุนแรงแบบเธอ ทีนี้ก็ไปทำตามที่ฉันบอกซะ ถ้าทำสำเร็จ ฉันมีรางวัลให้มากกว่านี้อีก
บอกมาได้เลยค่ะ แก้วทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ครับผม ครับครับได้ครับได้ ขอบคุณครับ เฮ้ยชัด ซัพพลายเออร์โทรมาบอกว่าของที่สั่งเอาไว้จะส่งมาให้พรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงนะ
อืม
พี่ฉัตรคะ
จะว่าไปเนี่ยคุณพิมพ์เขาก็เอาใจเก่งเหมือนกันนะเว้ย กูว่าสักวันเนี่ยมึงอาจจะใจบางบ้างก็ได้ ไป ไอ้ชัด ไอ้ชัด ชัด
เฮ้ยเจ็บตรงไหนบ้างคะ โอ๊ย
พี่ไม่เป็นไรพิมพ์
แล้วท่อเหล็กมันตกลงมาได้ยังไงวะเนี่ย
นี่นิวุฒิรีบโทรหารถโรงพยาบาลเลย
ไม่ต้อง พิมพ์พาพี่กลับไปพักที่บ้านก็พอแล้วพิมพ์
พี่ฉัตร
ไป พักก่อน ไหวปะวะ ไปค่อยๆเดินนะเว้ย
ไอ้วุฒิค่อยๆ
โอเค เบาเบาเบา พักก่อนพักก่อน ไหวปะวะ
โอ้ย
ค่อยๆนั่งนะ โอ้ย
พิมพ์ว่าไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจดูสักหน่อยไหมคะพิมพ์เป็นห่วงอะค่ะ
พี่ไม่เป็นไรพิมพ์เดี๋ยวพี่แค่ทายานอนพักเดี๋ยวพี่ก็หายแล้ว
แต่ถ้าไม่ไหวต้องบอกพิมพ์นะคะ ห้ามโกหกเด็ดขาด
แต่ว่าเชือกที่ใช้รัดท่อเหล็กนี่มันไม่น่าขาดง่ายๆเลยนะเว้ย
แกคิดว่าไงล่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปตรวจดูหน่อยวะ แกก็อยู่ที่นี่แล้วกันนะพักผ่อนไปมีอะไรก็โทรมา
ใจมาก
พี่ฉัตรพักก่อนนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปเอายามาทาให้
ตอนเกิดเรื่องเนี่ยมีใครทำงานอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่มีนะครับผมถามคนงานแล้ววันนี้คนงานทำงานอยู่ด้านนอกกันหมดครับ
นี่ มีคนจงใจตัดสายรัดนี่ ทำให้ท่อเหล็กตกลงมา
ฮะ มีคนตั้งใจทำลายพี่ฉัตรเหรอ ใครเป็นคนทำ
ฉันว่าอย่าเพิ่งไปบอกใครเลย ฉันไม่อยากให้คนร้ายไหวตัวทัน
ถ้ารู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครอ่ะทำไมไม่แจ้งตำรวจจับมันไปเลยอะคะจะปล่อยมันไว้ทำไมอะ
หลักฐานแค่นี้มันไม่พอหรอกนะพิมพ์ พี่ว่า คนงานคงไม่กล้าทำแน่ถ้าไม่มีใครสั่ง
พิมพ์ว่าเรากลับกรุงเทพกันวันนี้เลยดีกว่าค่ะ พิมพ์กลัวพี่ฉัตรไม่ปลอดภัยอะ
พิมพ์ ตามกำหนดการอีกแค่2 วันก็จะกลับแล้ว มันไม่มีอะไรหรอกอย่าห่วงเลย
นี่ จัดการให้เรียบร้อย แล้วมึงหนีไปหาที่กบดานอย่าให้ตำรวจตามกลิ่นเจอล่ะ
ได้พี่
คราวนี้มึงไม่รอดแน่ชาตบัน
เฮ้ยไอ้ชัด ยุ่งแล้ววะมึง วัสดุที่สั่งไปอะผิดสเปคหลายอย่างเลย
งั้นเดี๋ยวกูไปคุยกับซัพพลายเออร์เอง
เฮ้ยไม่ต้อง มึงยังเจ็บอยู่เลยอะ และช่วงนี้ก็ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เดี๋ยวกูไปดูให้เองดีกว่า
คุณวุฒิครับ รถเทปูนเหยียบท่อประปาตรงหน้าเฟส3แตกครับ แต่ตอนนี้คนงานกำลังช่วยกันซ่อมอยู่ อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยครับ
โอ้เอ้ยบอกแล้วไงให้ระวังระวังหน่อยอะ
เอวุฒ งั้นเดี๋ยวมึงอยู่ดูคุมงานที่นี่แหละเดี๋ยวกูไปคุยกับซัพพลายเออร์เอง
เออ ไหนไปพาไปดูดิ ทำไมไม่ทำอะไรให้มันถูกวะ
มันออกจากไซต์งานไปแล้ว
ฝนก็ไม่ตกนี่ ทำไมเทียนถึงทำกับข้าวอ่ะ
เอ้า ก็เทียนอยากทำให้เชนกินก่อนกลับกรุงเทพนี่ หรือว่า เชนไม่อยากกิน เทียนจะได้ไม่ต้องทำ
เฮ้ย อยากกิน ล้างท้องเราแล้วเนี่ย อยากกินอยากกิน
อยากกินกี่อย่าง
สองแล้วกัน
ได้
ไหนซื้ออะไรมาบ้าง
นี่ซื้อมาเยอะเลย เทียนว่าจะทำส้มตำให้เชนกินด้วย
โชว์ฝีมือส้มตำซะละ
ใช่ คุณชาลวัฒน์
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้